สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Guru Ji ช่องที่รวบรวมเรื่องราวของยานยนต์ รถจักรยานยนต์และเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณหลงใหลในเครื่องยนต์ความเร็วและดีไซน์ล้ำสมัยคุณมาถูกที่แล้ว เพราะเราจะพาคุณไปลุยกับรถที่แรงที่สุดและล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ และวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ Ducati Panigale V4R รุ่นปี 2025 ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของซูเปอร์ไบค์ระดับสนามแข่งที่ถูกนำมาไว้บนท้องถนน Ducati Panigale V4R ปี 2025 ยังคงไว้ซึ่งดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์จากอิตาลี ผสมผสานความดุดันกับความปราณีต่ออย่างลงตัว สีแดงแบบ Racing Red ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ducati ยังคงโดดเด่นสะดุดตาพร้อมเส้นสายตัวถังที่ออกแบบมาเพื่อแหวกอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพวิงแลตคาร์บอนไฟเบอร์ด้านหน้าไม่เพียงแค่เพิ่มความสวยงาม แต่ยังช่วยกดน้ำหนักหน้ารถเพื่อเพิ่มความมั่นคงในความเร็วสูง ระบบไฟหน้าแบบ LED ที่ออกแบบให้ดุดันสื่อถึงความเร็วและพลัง พร้อมกับไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมที่เน้นความสปอร์ต ในส่วนของเครื่องยนต์ Ducati ได้ใส่เครื่องยนต์ Desmosedici Stradale R ขนาด 998 ซีซีแบบ V4 ที่สามารถปั่นรอบได้สูงถึง 16,500 รอบต่อนาทีบนเกียร์สุดท้ายและให้กำลังสูงสุดถึง 240.5 แรงม้าเมื่อใช้ร่วมกับไอเสียแบบเรซซิ่งและน้ำมันเชื้อเพลิงพิเศษถือว่าเป็นพละกำลังที่เหนือชั้นมากสำหรับมอเตอร์ไซค์โปรดักชั่น มาพร้อมระบบเกียร์ 6 สปีดแบบ Close Ratio ที่พัฒนามาจาก MotoGP พร้อม Quick Shifter แบบขึ้นและลง Quick Shifter Up Down ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ในทุกความเร็วเป็นไปอย่างนุ่มนวลและแม่นยำ เฟรมแบบอลลอยน้ำหนักเบาที่เรียกว่า front frame พร้อมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมแบบแขนเดียว Single Side Swing Arm ให้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักที่เบา ช่วยให้การควบคุมรถในสนามเป็นไปอย่างแม่นยำ สำหรับระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้ค Öhlins NTX เศษ 25/30 แบบปรับได้เต็มระบบส่วนด้านหลังเป็นโช้ค Öhlins TTX 36 เช่นกันทั้งคู่ควบคุมผ่านระบบ Smart EC 2.0 ซึ่งช่วยให้การปรับ setting เป็นเรื่องง่ายและตรงตามสไตล์การขับขี่ของผู้ขับ ระบบเบรกเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ V4R ปีนี้ โดยใช้คาลิเปอร์หน้า Brembo Stylema R คู่กับจานเบรกขนาดใหญ่ถึง 330 มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นคาลิเปอร์เดี่ยวพร้อมจานเบรก 245 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับระบบ ABS Cornering จาก Bosch ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้เบรกในขณะเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แชสซีและเรือนไมล์ถูกออกแบบใหม่เพื่อให้น้ำหนักเบาลง แต่ยังคงความทนทานและประสิทธิภาพสูง หน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้วแบบสีแสดงผลครบถ้วนทั้งรอบเครื่องยนต์ ความเร็วเกียร์โหมดการขับขี่อุณหภูมิเครื่องยนต์และระบบช่วยเหลือต่างๆ ที่สามารถปรับได้ผ่านแฮนด์บาร์โดยตรง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ถือว่าเป็นระดับท็อปสุด มีทั้ง Traction Control Wheelie Control Engine Brake Control Slide Control Power Launch Control และระบบ Riding Modes ที่สามารถเลือกปรับได้ตามความต้องการ ทั้ง Wet Road Sport และ Race โดยทั้งหมดควบคุมผ่าน IMU 6 แกนที่คอยวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของตัวรถแบบเรียลไทม์เพื่อให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัยที่สุด น้ำหนักของตัวรถโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 172 กิโลกรัมแบบแห้ง ซึ่งเบามากเมื่อเทียบกับกำลังเครื่องยนต์ที่ได้มาทำให้อัตราเร่งของ V4R นั้นแทบจะเหนือจินตนาการ และเมื่อรวมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรับจูนมาอย่างละเอียด ก็ทำให้มันกลายเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เพียงแค่แรง แต่ยังควบคุมได้ง่าย และมั่นคงไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือบนท้องถนน เสียงเครื่องยนต์ของ Desmosedici V4 นั้นก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์เหมือนเสียงคำรามของเครื่องยนต์แข่ง MotoGP ที่ดุดันสะใจและเร้าใจในทุกย่านความเร็วเสียงจากท่อ Akrapovic ที่ติดตั้งมากับเวอร์ชัน Race จะยิ่งเพิ่มอารมณ์ความเร้าใจขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ในแง่ของฟีเจอร์เสริม Ducati ยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นครอบท้ายเบาะเดี่ยว คาร์บอนไฟเบอร์ ปีกเสริมต่างๆ ชุดไอเสีย racing เต็มระบบ fairing น้ำหนักเบา และอุปกรณ์เชื่อมต่อแอป Ducati Link ที่ช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบสถานะรถและตั้งค่าต่างๆ ผ่านสมาร์ทโฟนได้ ราคาของ Ducati Panigale V4R ปี 2025 อาจจะสูงกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไปมาก แต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีวัสดุที่ใช้และประสิทธิภาพที่ได้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่หลงใหลในความแรงและเทคโนโลยีระดับสนามแข่ง หากคุณคือคนหนึ่งที่ตามหาสุดยอดขององค์การขับขี่ Ducati Panigale V4R คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Guru Ji ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิว และเนื้อหาเด็ดๆเกี่ยวกับรถยนต์ และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ จากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ